ประวัติและที่มาของ เอช ที เอ็ม เอส มหิดล เรือหลวงมหิดลเป็นเรือที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อกองทัพเรือไทย ทั้งในด้านประวัติศาสตร์การฝึกกำลังพลและการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติชื่อ มหิดล ได้รับการตั้งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกผู้ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็น พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย ชื่อเรือนี้จึงสะท้อนถึงเกียรติยศ ความเสียสละและอุดมการณ์ในการรับใช้ประเทศชาติ บทบาทหน้าที่ของเรือหลวงมหิดล เรือหลวงมหิดลถูกใช้งานหลักในภารกิจด้านการฝึกอบรมกำลังพลของกองทัพเรือ โดยเฉพาะนักเรียนนายเรือและนายทหารชั้นต้น เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์จริงในการเดินเรือ การปฏิบัติงานกลางทะเลและการทำงานร่วมกันเป็นทีมนอกจากนี้ยังมีบทบาทสนับสนุนภารกิจพิเศษ เช่นการเยือนต่างประเทศการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการแสดงธงชาติไทยในน่านน้ำสากล สมรรถนะและขีดความสามารถ แม้เรือหลวงมหิดลจะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการรบโดยตรง แต่โครงสร้างและระบบต่างๆถูกพัฒนาให้เหมาะสมกับการใช้งานระยะยาวในทะเล ตัวเรือมีความมั่นคงสามารถรองรับการฝึกในสภาพอากาศที่หลากหลาย ระบบการเดินเรือและอุปกรณ์พื้นฐานช่วยให้กำลังพลได้เรียนรู้เทคโนโลยีทางทะเลอย่างครบถ้วน ทั้งด้านการควบคุมเรือการสื่อสารและความปลอดภัย ภารกิจด้านการทูตและภาพลักษณ์ประเทศ หนึ่งในภารกิจที่โดดเด่นของเรือหลวงมหิดล คือการเข้าร่วมกิจกรรมทางทหารและการทูตกับประเทศมิตร ทั้งการฝึกร่วมการเยือนท่าเรือต่างประเทศและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเรือจึงไม่ใช่เพียงยานพาหนะทางทะเล แต่เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่แสดงถึงความมีวินัย ความเป็นมืออาชีพและมิตรภาพกับนานาชาติ ความสำคัญต่อการพัฒนากำลังพล เรือหลวงมหิดลถือเป็น ห้องเรียนลอยน้ำ ที่หล่อหลอมทหารเรือรุ่นแล้วรุ่นเล่า ประสบการณ์ที่ได้รับจากการฝึกบนเรือลำนี้ ช่วยเสริมสร้างภาวะผู้นำความรับผิดชอบ และความอดทนซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของทหารเรือไทย การเรียนรู้จากสถานการณ์จริงในทะเล ทำให้กำลังพลมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจที่ซับซ้อนในอนาคต